อะไรกัน ระดับวีรชนสี่ดาวอย่างนั้นหรือ ตอนนี้ข้าไม่ได้สนสิ่งใด แต่ข้าสนแค่ว่า ผู้หญิงที่ใส่ชุดสีม่วงๆนะต้องอยู่ระดับต้นๆแน่นอน แม้แต่พวกเราก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขา อืม ถ้าข้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้ในวันแรก ข้าคงมาฆ่าเจ้าแล้วล่ะ ทำไมเจ้าไม่เข้ามาต่อสู้กับข้าล่ะ หรือพวกเจ้ากลัวอย่างนั้นเหรอ เจ้าใช้เวลานานมากพอแล้ว ในการที่จะเข้ามาหาข้า อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าตกหลุมพราง เจ้าเด็กนั่นเด็ดขาด เจ้าเลย ตอนนี้ศัตรูแข็งแกร่งเกินไป และเราอ่อนแอมาก พวกเราควรรีบกลับไปจากที่นี่ก่อน ข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน ตอนนี้พวกเรายังไม่สามารถเอาชนะพวกนี้ได้ เพียงเพราะจะแก้แค้น พวกเราต้องรอจนกว่าตระกูลของพวกเราจะแข็งแกร่งขึ้น เมื่อถึงวันนั้นพวกเราค่อยมาชำระหนี้แค้น ข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน ข้าจะให้พวกเจ้าอยู่แผ่นดินผืนนี้ก่อน พวกเรากลับ เสี่ยวเยี่ยน เจ้าอย่าเพิ่งดีใจเกินไป ไม่ช้าก็เร็ว ข้าจะกลับมา งั้นข้าจะรอ ดูพวกนั้นสิ มันหนีพวกกลัวแน่นอน ทีนี้พวกมันก็รู้แล้วว่าพวกเราน่ะแข็งแกร่งแค่ไหน ฮ่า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  แม้ว่าหอคอยปรารถนาจะสามารถขับไล่พวกของเจ้าเลยได้ แต่ไม่ช้าก็เร็ว พวกเขาอาจจะกลับมาอย่างแน่นอน พวกเราต้องระวังพวกเขาให้มากขึ้น อา เรื่องนั้นข้ามีวิธีแก้ปัญหาอยู่แล้ว แต่เป้าหมายของเราคือ ผลไม้ทารก วิญญาณ ถ้าพวกของเจ้าเลยคิดจะกลับมาอีกครั้ง ข้าก็จะไม่เมตตาอีกแล้ว ก่อนที่ตาประทับซากปรักหักพังโบราณจะเปิดขึ้น ห้ามมีใครออกนอกจากค่าย เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น ใช่แล้วปรมาจารย์ ดูนั่นสิ ซากปรักหักพังโบราณอยู่ในแอ่งตอนกลางของเทือกเขากระดูก และภูเขาตะวันออกเฉียงใต้เป็นที่ตั้งแคมป์ของพวกเรา หากเชื่อใจชายชราผู้นี้ เวลาเปิดผนึกก็คือพรุ่งนี้ ข้าได้ยินมาว่าในซากปรักหักพังมีอันตรายมากมาย และในซากปรักหักพังยังได้รับการคุ้มครองจากซากศพวิญญาณโบราณ และในนั้นอาจมีกลไกแปลกๆอยู่ แม้แต่จับเบาๆก็ไม่ควรไปจับ หลังจากเปิดผนึกแล้ว พวกเราเพียงไม่กี่คนสามารถเข้าไปได้ และให้ผู้อาวุโสทั้งสองนำสาวกไปประจำค่าย และรอรับคำแนะนำ รับทราบ นอกจากพวกเราแล้ว ยังมีกองกำลังมากมายบนเนินเขา โดยรอบๆ จ้องรอแต่การจะเปิดผนึก
ที่จริงแล้วสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์ นั่นมันไม่ธรรมดา
ในซากปรักหักพัง ข้าไม่รู้ว่าทักษะนั่นจะเป็นอย่างไร
ชายชราผู้นี้ไม่รู้ว่าในระยะสั้นนี้อาจเกิดการต่อสู้เพื่อแย่งชิงทักษะระดับสวรรค์และอาจเกิดการนองเลือดที่พวกเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
แล้วมีพวกวังแห่งวิญญาณมาแจมด้วยไหม
ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เจ้าพวกนั้นเป็นพวกที่แปลกประหลาดและคาดเดาไม่ได้ ในซากปรักหักพังมีของที่มีค่าไม่น้อย ดังนั้นพวกวังแห่งวิญญาณอาจจะเข้ามาก็ได้
อืม เอ๊ะ นี่มันแปลกมาก เท่าที่ข้ารู้ เทือกเขากระดูกเป็นดินแดนของพวกตระกูลงูหลามเก้าโลก และมีจำนวนที่มากมาย และทรงพลัง แม้แต่ตระกูลอสูรฟ้าก็ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปต่อสู้กับเขา เพราะนิสัยใจคอของพวกเขาที่ไม่ได้ปิดเทือกเขา แต่กลับปล่อยให้ข่าวแพร่
<laughs> มีการหายตัวไปของชายที่แข็งแกร่งหลายคนในตระกูลงูหลามเก้าโลก เมื่อเร็วๆนี้ พวกเขาได้ใช้พลังมหาศาลเพื่อค้นหาฆาตกร และก็ไม่มีพลังมากพอที่จะสามารถจัดการกับซากปรักหักพังโบราณได้ การหายไปของผู้ชายที่แข็งแกร่งหลายๆคนนั้น ดูเหมือนว่าคนที่เป็นฆาตกรจะต้องแข็งแกร่งมากๆแน่ เหมือนจะมีแค่คนเดียวด้วย
ว้าว ดูเหมือนว่าเขาจะแข็งแกร่งมากๆเลย
ใครจะไปรู้ ไม่แน่ อาจจะเป็นศัตรูกับตระกูลงูหลามเก้าโลกก็ได้ ข้าคงไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นหรอก ผู้ชายที่แข็งแกร่งหลายคนถูกโจมตีโดยที่ไม่มีร่องรอยอะไรเลย ฆาตกรคนนี้ดูเหมือนว่ากำลังรวบรวมเลือดของงูหลามเก้าโลกอยู่ บางทีเขาอาจกำลังเตรียมอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้
ลืมมันไปเถอะ ส่วนนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรา พวกเราไปพักผ่อนกันเถอะ
ตอนดึก
ไม่ว่าจะลำบากหรือพบกับอันตรายเพียงใด ซากปรักหักพังแห่งนี้ ข้าจะต้องหาผลไม้วิญญาณทารกให้ได้ เพื่อช่วยอาจารย์ตามคำสัญญาของข้า เดี๋ยวก็ข้าจะไปหาเจ้า ซุนเอ๋อ ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน อะเอ๊ะ นี่ข้าคิดอะไรมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน ซุนเอ๋อ ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ พอข้าได้ยินเสียงของท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน ว่ากำลังคิดถึงข้าอยู่ ซุนเอ๋อ เวอ เสี่ยวเยี่ยน ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน ไม่คิดจะแนะนำน้องสาวคนนี้ให้ข้ารู้จักหรือ นางคือราชินีเมดูซ่าของอาณาจักรมนุษย์งู นางและข้า ท่านพ่อ ท่านต้องการจะอยู่กับข้าอีกหรือไม่ อะ อะไร เจ้า เจ้าเรียกข้าว่าพ่อกันเหรอ นี่หมายความว่าอะไรหรอ อะ เดี๋ยว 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 ฟังข้าอธิบายก่อน เจ้าพี่โกงนี่เจ้าจะไม่รับผิดชอบอะไรเลยกันเหรอ ท่านพ่อ ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน เหตุใดจึงเกิดสิ่งนี้ขึ้น มันไม่ควรมีด้วยซ้ำ ฟังข้าอธิบายก่อน อะ เมื่อกี้ข้าเพิ่งหลับไปอย่างนั้นเหรอ มันแย่มาก แต่ก็โชคดีที่มันเป็นแค่ความฝัน เดี๋ยวนะ มีบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกต้อง อยู่ดีๆ ข้าก็เผลอหลับไปในสถานที่แบบนี้ มีบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกต้อง ทำไมค่ายถึงเงียบขนาดนี้กัน เอ๊ะ นั่นคือเต็นท์ของซีหยาน ซีหยาน
สวัสดีครับคนดู วันนี้ผมจะมาโปรโมทช่องช่องหนึ่งนะครับ เขาเป็นคนที่สนับสนุนช่องผมมาก และยังทำให้ผมตั้งตัวได้มากเลยครับ เขาทำให้ผมทำคลิปเร็วขึ้น เป็นกำลังใจของผมนะครับ ช่วยฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเกิดช่วยกันตรวจนะครับ ผมก็จะทำคลิปเร็วขึ้นนะครับ เพื่อกำลังใจนะครับ เขาคือกำลังใจของผมเลย ช่องนี้นะครับ ฝากไปกดด้วยนะครับ